สวัสดีครับ อยู่ในรายการ Shot of Comment นะครับ เป็น อี พี ที่ สิบแปด นะครับ อี พี นี้นะครับก็คัดมาหนึ่งคำถามเช่นเดิมนะครับ คำถามมาจากคุณชาคิดนะครับ ผมถามมาว่า ผมแทงน้ำหนักปกติลง แต่พอแทงแรงแล้วไม่ลงเกิดจากอะไรครับ อืม โอเค คือหลักๆนะครับ การที่แทงแรงแล้วไม่ลง เราออกคิวกระแทก หรือบางทีเราออกคิวเบี้ยวนะครับอ่ะไปดูกันนะครับว่าออกคิวแรงแล้วไม่ลงเกิดจากอะไร เริ่มจากอย่างแรกนะครับ คือที่คุณชาคิดแทงแรงไม่ลงนะครับ สาเหตุนะครับอาจจะเกิดจากการที่แทงกระแทกนะครับ พอแทงกระแทกเนี่ยทำให้อ่า ปลายคิวนะครับ สมมติว่าเล็งจุด C พอแทงกระแทกนะครับ ปลายคิวที่เวลาที่เราส่งไปมันอาจจะไปเป็นอ่าติด side นะครับ จุด C ก็คือจุดกลางลูกนะครับ อ่าเวลาแทงแรงอาจจะไปติด side ก้อยหรือติด side โป้งนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ถ้าแทงแรงนะครับในลักษณะที่เป็นลูกยาว โอกาสที่ขาวจะเบี้ยวมีสูงนะครับ หรือว่า อ่าลูกใกล้ๆนะครับ ในบางครั้งแทงอ่าบิดนะครับ ก็ทำให้ไม่ลงได้เช่นเดียวกัน เพราะงั้นนะครับ แก้หลักๆคือเลิกออกคิวกระแทกนะครับ โดยการฝึก speed คิวแทนนะครับ ทีนี้ อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับว่าแทงแบบปกติและแทงแบบกระแทกนะครับ ขาวจะเป็นยังไง นะครับ อันนี้คือแทงแบบปกติ อ่า ทีนี้นะครับ ผมจะแทงเป็นกระแทก นะครับ นะครับ นี่เป็นลูกตรงนะครับ พอแทงเป็นกระแทกปุ๊บ เห็นไหมครับว่าขาวเนี่ยปิดไปทางนี้นะครับ ทางขวาของผม เพราะผมส่งคิวเบี้ยวนะครับ แต่ ระยะนี้คือระยะที่มันใกล้นะครับผมอ่ะ หรือเป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับ ส่งคิวแรง ถ้าเค้นส่งนะครับ ก็ทำให้เบี้ยวได้เช่นเดียวกัน อย่างเช่นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับว่าขาวเนี่ย ไม่ได้วิ่งขึ้นหน้า นะครับ ขาววิ่งฉีกออกเลย เพราะงั้นลูกนี้มันยังเป็นลูกใกล้นะครับ ยังลงได้ แต่ถ้าเป็นลูกไกลนะครับ ถ้าไกลขึ้นนะครับอ่ะ แบบนี้นะครับ แล้วแทงเป็นกระแทกคิวออกไป แทงแรงนะครับ อ่ะ อันนี้คือโชคดีนะครับที่แทงแล้วมันไปลง นะครับ อ่ะอย่างนี้ผมจะเอาให้ไกลขึ้นอีกนิดนึง เห็นไหมครับว่า พออ่า มันไกลขึ้นนะครับแล้วพอเราออกให้มันแรงมันบิดนะครับ ลูกก็จะวิ่งไม่ตรงเหลี่ยมนะครับทีนี้ถ้าอยากออกคิวนะครับออกด้วยความแรงแล้ว แก้เรื่องการกระแทกนะครับฝึก speed คิวแต่ว่าการแทงนะครับ วิธีการแทงหรือว่า step ในการแทงต้องเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ เปลี่ยนยังไงคือเปลี่ยนโดยการที่เราหยุดหน้าแล้วหยุดหลังเพิ่มนะครับอ่า อ่าสมมติสาวคิวนะครับหยุดหน้า เช็คนะครับเหลี่ยมถูกไหมนะครับ ทีนี้ดึงหยุดหลังนะครับ แล้วส่ง นะครับส่งให้มันถูกจุด นะครับอ่า เห็นไหมครับว่าออกแรงได้มากขึ้นแล้วก็ตรงมากขึ้นนะครับเพราะว่า หยุดนะครับการใช้หยุดหน้าหยุดหลังเพื่อเป็นการเช็คแล้วก็มันไม่ทำให้เรานะครับส่งคิวสเปซสปะ อีกทีหนึ่งนะครับ ผมจะส่งเป็นกระแทกคิว นะครับลูกนี้ อันนี้ยังลงนะครับถือว่าโชคดีนะครับผมแต่ว่าขาวนะครับจะไม่ อ่า จะไม่ใช่ในจุดที่เราต้องการจริงๆนะครับ ทีนี้นะครับ ปรับ step แบบนี้นะครับวิธีออก ดึง นะครับสาวคิวนะครับดึงสาวคิวนะหยุดหน้า ดึงหยุดหลัง นะครับแล้วส่ง นะครับ อาจจะหยุดหลังเนี่ยสักประมาณดึงเสร็จนับหนึ่ง ก็ได้หรือ หนึ่ง สองแล้วส่งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะงั้น ในการแก้รูปแบบนี้นะครับ ปรับ speed นะครับเปลี่ยนฝึกเป็น speed คิวนะครับให้ออกเป็น speed แล้วก็นะครับหยุดแทงกระแทกเพราะแทงกระแทกนะครับ อันเนี้ยเป็นลูก หนึ่ง จี แต่ถ้าเป็นลูกที่เบานะครับลูกตามโต๊ะทั่วไปที่เป็นอ่าโต๊ะพัดลมนะครับส่วนใหญ่จะใช้ลูกเบาเพราะงั้นถ้าเป็นลูกเบานะครับแทงกระแทกยังไงก็ปลิวนะครับ โอกาสลงน้อยมาก อย่างนี้นะครับดึงทีหนึ่งแล้วก็นับหนึ่งนะครับดึงหยุดนับหนึ่งนะครับผม มันจะเป็นอย่างนี้นะครับสาวคิว นะครับสักสองสามที หยุดหน้า นะครับ ดึงหยุดหลังนะครับนับหนึ่งแล้วก็ส่ง อีกทีหนึ่งนะครับ สาวคิว หยุดหน้า ดึงหยุดหลังหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับส่งประมาณนี้แต่จะสาวคิวนะครับสามรอบสี่รอบห้ารอบสองรอบได้หมดนะครับแต่ว่า แนะนำว่าให้เป็นสามทีนะครับกำลังดีจะได้ไม่ไม่ล้ามากนะครับสาวคิวสักสามทีแล้วก็ดึงนะครับดึงนับหนึ่งนะครับผม แล้วก็แทงออกไป ครับสำหรับใน อี พี ที่สิบแปดนะครับก็มีเท่านี้นะครับคือถ้าจะแก้นะครับคือแก้โดยการที่ฝึก speed คิวเพิ่มนะครับคือถ้า ไม่ฝึก speed คิวนะครับและยังจะขืนแทงแรงหรือแทงไปกระแทกอยู่โอกาสลงนะครับมันยากนะครับแต่ว่า มีนะครับมีที่ใช้เป็นกระแทกคิว ก็มีนะครับก็ระดับโลกก็ยังมีใช้บ้างนะครับอย่างเช่นรอนนี่อย่างเงี้ยใช้เป็นบางลูกนะครับคือหลายๆคนก็ใช้นะครับแต่ว่าใช้เป็นบางลูกเฉยๆนะครับไม่ได้ใช้ทุกลูกเพราะงั้นเนี่ยอ่าอย่างที่เราเห็นหรือเราดูในคลิปนะครับที่เขาแทงแรงบางทีเขาไม่ได้แทงแรงขนาดนั้นนะครับบางทีมันเป็นอ่า เนื่องด้วยการส่ง speed คิวมันต้องเร็วนะครับมันต้องเร็วมันเลยทำให้อ่าวิธีส่งนะครับดูเหมือนแรงแต่ถ้าจริงๆไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับก็คือจะเป็นการเหมือนว่าตวัดให้มันเร็วขึ้นนั่นเองนะครับก็ อ่าฝึกนะครับ ฝึก speed คิวนะครับ ฝึก power นะครับ speed คิวกับ power เนี่ยแยกนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ต่างกันพอประมาณนะครับ ก็อย่างเป็น speed คิวเนี่ยก็จะเป็นอ่าความเร็วนะครับ ก็คือช้ากลางเร็วนะครับ ส่วน power เนี่ยก็จะมีนะครับก็ดึงสั้นนะครับ ดึงสั้นดึงยาวนะครับ คือระยะที่เราส่งไปครับ ถ้าเราดึงสั้นเนี่ยเหมือนเราต่อยอ่าหมัดออกไปนะครับ ถ้าเราแยบนะครับ มันก็จะอ่าแรงเนี่ยมันจะไม่เท่ากับฮุกนะครับ เพราะงั้นเนี่ยองศาในการที่เราเหวี่ยงคิวออกไปหรือเราส่งคิวออกไปนะครับ ถ้าองศามันสั้นหรือระยะทางมันสั้นนะครับ มันก็ power ก็จะน้อยนะครับ แต่ถ้าระยะทางที่ว่าเราดึงแล้วส่งมาได้ยาว ความแรงของลูกก็จะมากขึ้นนะครับ ฝึกออก speed คิวนะครับ ฝึกออก power นะครับ แล้วก็อย่าลืม four contact point นะครับ ที่สำคัญคือถ้าเราเข้าเหลี่ยมไม่ถูกนะครับ ลูกไกลโอกาสลงนี่ยากมากนะครับ คืออย่างบางคนเนี่ยเข้าเหลี่ยมผิด แต่แทงออกไปตรงนะครับ คืออย่างเงี้ยเราส่งคิวเบี้ยวนะครับ แต่อย่างที่ของคุณชาคิดเนี่ยส่งอ่าเขาเรียกว่าออกแรงธรรมดานะครับ ออกอ่าแรงปกติเนี่ยมันคือเหมือนว่าเราดันออกไปนะครับ ส่งคิวเนี่ยมันคือการดันเราดันออกไป แต่พอแรงปุ๊บเราพยายามเค้นมันเลยทำให้อ่ามีโอกาสที่เราจะส่งคิวเบี้ยวนั่นเองสำหรับใครนะครับที่มีคำถามนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ YouTube ก็ได้ครับ หรือว่าจะ message ส่วนตัวนะครับ มาที่เพจ BZSTUDIO Channel ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมขึ้นชื่อไว้ให้ แล้วก็หากใครนะครับอยากสนับสนุนนะครับ ก็เลขตามนี้ได้เลยครับหากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ
Eyes in the sky, gazing far.